สวัสดีค่ะ ช่องไปกับปุ้ย같이갈래วันนี้ปุ้ยพามาดูเต็นท์ออกใหม่นะคะ วันนี้ปุ้ยมาอยู่ที่สุวรรณค่ะ ที่เดิม เราจะไปดูแบรนด์นี้นี่ แบรนด์ชื่อว่าคาจิมิ ตรงนี้เลยนี่ มีเต็นท์ออกใหม่ 3 เต็นท์มาใหญ่มาก อลังการงานสร้างมาก เต็นท์นี้ออกมาใหม่นะคะ เขามี option 1 ห้อง 2 ห้อง ตรงนี้เอาเป็นที่นอน ส่วนด้านนี้ก็เป็นต่อเติมแบบนี้จ้ะ มีปีกออกมาเพื่อแบบว่าเพิ่ม option เพิ่ม แต่ถ้าเราไม่เอา เราเอาแค่ มันเป็น shelter ค่ะ เราเอาแต่ตรงกลางนี้ แค่ราคาตรงกลางนี้ 1.7 ล้าน <laughs> นอนไม่ได้นะคะ เป็น shelter เฉยๆ แต่ถ้าเราจะเอาทั้งหมดนี้ อันนี้ถ้าเราจะเอาห้อง เขามีซิปรูด เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูข้างใน อันนี้300,000และ inside 330,000แต่ถ้าเราเอาตรงนี้ด้วย เพิ่มมาอีก 359,000มาปุ้ยจะพามาดูข้างในค่ะตรงนี้ก็
Vestibule. We call it vestibule.
option เพิ่ม ถ้าเราไม่เอาเราก็เอาแค่ตรงกลางก็ได้ แล้วแต่ชอบแต่อันนี้มันเต็นท์
I want to show
กว้างรอบๆเนี่ยนะเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูรอบๆยาว แค่ shelter ก็ยาวก็กว้างแล้วค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เขาเห็นไหมคะ คนละสีเลยค่ะ แต่เขาทำ option เพิ่มมา เราต่อด้วยซิป นี่ รูดซิปออกก็แยกเป็นอีกเต็นท์หนึ่ง แต่ถ้าเราจะเอาครบชุดอะแล้วก็เอาต่อด้วยซิปนี้เป็นได้ห้องนอน เดี๋ยวปุ้ยจะพามาดูด้านในนะคะเห็นไหมคะเขาเอามาต่อกันตรงนี้ค่ะ คนละสีเลย แต่ว่าแบรนด์เดียวกันนะคะ option ใหม่ แบบใหม่แบบสับ นี่เลยค่ะ โอป้าพาดูนี่ เห็นไหมเขาต่อกับซิป ตรงนี้มันจะเป็น private มาก เมื่อก่อนเขาจะไม่มีปีกตรงนี้ มันมีแต่ส่วนบนนี้เฉยๆ แต่วันนี้ตอนนี้ เขาทำปีกเพิ่มมาแล้วไอ้ยะ <laughs> ทีนี้ นี่ไงคะที่ปุ้ยบอก ป้ามา เต็มที่ หลังใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่จริงๆ ความ
ค่ะปุ้ยจะมาบอก ข้อมูล shelter ตัวนี้จะกว้าง 400 ยาว 500 แล้วก็ ห้องโถงนะคะ ถ้าเพิ่มมาอีกส่วนขวานี้ ความกว้างจะอยู่ 640 แต่ถ้าเราเอาทั้งหมดเลยเพิ่มมาอีกห้องหนึ่ง 780 ค่ะ
ภาษาไทยปุ้ยก็เรียกว่า เหมือนกับตรงเนี้ยเป็นห้องนอนคือห้องโถงค่ะแบบนี้โอป้าอีโลเค ใช่ใช่เป็นห้องนอน ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้หรือเราจะเอาแบบโล่งๆแบบนี้ถ้าเราไม่ซื้ออันเนี้ย 390,000ซื้อขายแยกนะคะ ราคาแยก แต่ถ้าเราจะซื้อทั้งหมดก็คือ2 ล้านกว่าค่ะ ไม่ใช่ราคา1,700,000 2 ล้านกว่าๆเดี๋ยวปุ้ยจะค่อยบอกราคา แต่ถามว่าคุ้มไหมถ้าครอบครัวใหญ่ปุ้ยก็ว่าคุ้มใช้ได้นาน สภาพแข็งแรง อันนี้แบบว่า ผ้านิ่มมาก 5 คน สบายๆนะคะ 6 คนก็ได้ค่ะ แล้วกว้างมาก อู้กว้าง โอเค เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์อื่น สนใจก็คอมเมนต์มานะคะ สูง ปุ้ยสูง 170 จะ 180 กว่า อยากทราบอะไรตรงไหนคอมเมนต์มาค่ะ บางทีปุ้ยก็อธิบายในแบบ คร่าวๆ <laughs> แต่โอป้าแกจะรู้เยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอยากรู้เพิ่มเติมเงี้ย คอมเมนต์มานะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ มาดูนี่เต็นท์นี้เขาคือ
Wildfield Oscar House.
โอ้แต่ว่าพูดยากมากเลย <laughs> คือให้ feel เหมือนกระท่อม เหมือนบ้านเป็นบ้านเป็นกระท่อม ความหมายของเขาคือให้ feel เหมือนอยู่ในบ้านอยู่แบบกระท่อมกลางป่าอะไรแบบนี้ ราคา 890,000 เองค่ะ 32 กิโล
Now price not bad.
ใช่ ความยาว 560 ความกว้าง ความสูง 218 นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆชอบไหม สีเขียวนี้มาแรงมาก เขาเรียกว่าสีคาคี คาคี color ไรเนี่ย พามาดูนี้ มุ้งมุ้งเลย มุ้งมุ้งเลย มีแบบว่ามีมุ้ง มีกันสาดแล้วก็ปิดได้ เปิดได้ นี่มีที่นอน โอ้โห มีคนนอนโชว์แล้วหนึ่ง แล้วก็ ทุกอย่างเปิดได้หมด เปิดได้นะคะ ถ้าเราอยากเปิดอะ ถ้าไม่กลัวยุง มุ้งทั้งหมดเลย ดูแข็งแรงค่ะ หนา ผ้าดีค่ะ งานตัดเย็บสวยมาก เต็นท์กระท่อม ง่ายๆเลยเต็นท์กระท่อม ภาษาเกาหลีก็ยาวเยอะ เพื่อนๆชอบไหมคะพี่ว่าราคาดี มันเหมาะกับครอบครัวประมาณ 4 คน โอเค อันนี้อันเก่าเพื่อนๆจำได้ไหม ใหญ่อลังการงานสร้าง มีแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปเลื่อนดูค่ะ มันมีปุ้ยไม่แน่ใจว่าเป็น คลิปไหน มีค่ะ มีออกงานหลายครั้งแล้ว เหมือนเดิม กว้างใหญ่ เปิด สวย แข็งแรง มีความสุขมาก เต็นท์นี้ โครงสร้างโครงเหล็กเขาแบบแข็งแรงมาก ถ้าไม่ลองใช้จะไม่รู้ กว้างเป็นวงกลมเลยค่ะอันเนี้ย กว้างมาก ความยาว 620 ความกว้าง 440 นอนได้ 4 คน กว้างมาก ห้องกว้างแล้วนอนสบายๆเลยนะคะ 4 คนเนี่ยสบายมาก เต็นท์เนี้ยปุ้ยชอบ ปุ้ยใช้แล้ว อยู่ 2 คนโอเคมากเลย เพื่อนมาปุ้ยจะพาไปดูเต็นท์ใหม่ตรงนู้น เร็วๆ คอมเมนต์มาค่ะ อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วย นะคะ ปุ้ยจะพามาดูแบรนด์ของ Obansize อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคราวที่แล้วปุ้ยก็ซื้อเต็นท์หลังนี้ไปแล้ว เพื่อนๆไปติดตามดูนะคะ 2 คลิปที่แล้ว คลิป EP ที่ 34 ไปดูนะคะ ใช้ดีมาก เอาละค่ะเต็นท์หลังจากที่ได้ใช้มาแล้วหนึ่งครั้ง งานดี งานเบา ซิลิโคน coating ผ้าเบาบาง เบามากแล้วก็ ใช้ดีค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลแต่ตอนวันนี้ปุ้ยจะพามาดูเต็นท์น้องใหม่อันนี้ไซส์กลาง เขามีชื่อว่าอันกิโลโดมนะคะเป็น shelter เต็นท์ อยู่ได้2คน มินิไดโนเสาร์อันกิโลโดม shelter เต็นท์เต็นท์ไดโนเสาร์ขนาดกลาง เห็นไหมไดโนเสาร์ เป็น shelter เต็นท์น้ำหนัก13กิโลเบามากเพราะว่ามันเป็นซิลิโคน coating เหมือนกัน แต่เหนื่อยตรงตะขอนิดนิดนึงแต่ว่าแข็งแรง กว้างแล้วก็สูง2คนพอดีเลยค่ะ อยู่ได้2คนแต่ ปุ้ยคิดว่าทำห้องนอนได้ตรงเนี้ย ทำห้องนอน นอนได้สบายเลย sleeping here นอนตรงนี้เพราะว่ามี EPU ด้วยดูวิวดูวิว แหละแต่ว่าถ้าเราจะเปิดก็คือเปิดได้ค่ะเขามีซิป เปิดกว้างๆให้ยุงเข้าเลยเนี่ย กันฝน งานดี ปุ้ยชอบอันนี้ก็เปิด ได้2ช่อง2ช่อง สบายเลยคู่รัก หวานแหวว กว้าง39ครึ่งอุ้ยให้เลย นอนตรงนี้ เนี่ย ทำ นอนตรงนี้ก็อยู่ได้สบายเลยพื้นที่กว้างมากค่ะเยอะ สำหรับ2คนนะคะ ไปกับแฟนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก งานดีตัดเย็บก็ดีซิปก็แข็งแรง เหล็กนี้ก็มีมวลเบามาก ราคาลดอยู่ค่ะตอนนี้ราคาลด13กิโล โอ้บันใส่ นี่นะคะมาใหม่ ยี่ห้อแบรนด์ของ Hello แบรนด์นี้ Hello
Hello.
Hello อู้เขามีเต็นท์สำหรับคนเดียวที่เดียวสองคนก็นอนได้ปุ้ยว่า มินิน่ารักนอนไปเลยสำหรับนอนยิงนกตกปลา หรือไปแบบว่าปิกนิกแบบคนเดียว backpack อะไรมี3-4เลยจ้า
70만 원이네. 70만 원. Price is
โอ้ย390,000 price ออกมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็คอมเมนต์มาสาวราคาน่ารักมาก เต็นท์3สีนะคะ สี เขียว
Only this size?
แค่นี้เอง
Only this size, small size. And nylon,
ไนลอน
40D.
coating 40D ไนลอน
Nylon 40D, PU and silicone coating.
ไนลอน 40D
PU and silicone coating do I?
PU ซิลิโคน coating ด้วย อันนี้อะไรอลูมิเนียม
Aluminum.
ตัวเหล็กอะค่ะ โครงเหล็ก 1 2 3 อุ้ยน่ารักค่ะ ราคาสวยมาก อันนี้ปุ้ยเคยอธิบายไปแล้ว ราคามาแล้ว ราคาอยู่ที่ 690,000 นะคะ shelter
Wow, <laughs> Dragonfly.
690,000 เพื่อนๆชอบไหมคะ กางเต็นท์พาเพื่อนๆชมของทุกอย่างอุปกรณ์แคมปิ้ง เป็นกล่องข้าว อันนี้เป็นที่นึ่งได้ด้วย 20,000 นึ่งหนมจีบซาลาเปา กระทะไอ้ยา fire test fire test ชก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 โอ้อ้อโอ้โห โอ้โห ไป 39,000 โอ้ย
이거 어때?
What is good?
I like this. 이거 is stainless.
อันนั้น
붙 어, 붙어, 붙 어.
พุทโธพุทโธ
이거 안 붙어. F 삼겹살, 야채, and 이렇게,
ถอดได้
이렇게.
โอ้โอเค
You want to buy this?
เนี่ย
도시락? 응, and
โอ้ไป <laughs> Good เอาแล้วหนึ่ง Fire test อันนี้เป็นไฟ อันนี้แบบไฟ พัดลมก็มีค่ะ อุ้ยอันนี้เย็นมาก อุ้ยทำไมเย็นดีแท้ นี่ไฟโป้ไฟ แบบนี้จ้ะ จัดไปแล้วหนึ่งเบาๆ เอากระทะไปทอดเขาจะทอด ชอบทำกับข้าวมาก สามีเรา <laughs> nice
가자.
พาเดินดูรอบๆนะคะ เพื่อนๆดู เก้าอี้นอนสบาย โยกได้3 สเต็ปเลย ตุ๊บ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  ไหนลองดูซิ อ๋อ โอ้ อ้าว <laughs>
힘들잖아요.
앉아. <laughs> 오빠 몰라. 오케이, up. 오,
아, 이렇게 하는 거 구나.
오케 이. 오, good. 3 step.
이거 아이템인데.
크기가 생각보다는 작습니다. 이렇게 뒤에 이제 당겨주시고.
생각보다는 작네요.
네, 감사합니다.
네.
อันนี้นั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ เก้าอี้ นอน สำหรับคนเดียว เขาจัดเต็นท์สวยมากค่ะ นั่งแบบนี้เลยเก้าอี้ เก้าอี้ สิ inside เก้าอี้
อ๋อ
อ๋อ
เก้าอี้
For one person. แล้วเราจะพาไปดูของ อุปกรณ์แคมปิ้งทางด้านนู้นก็มีค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูนะคะ ตามไปกันเลย ค่ะสำหรับวันนี้ช่องไปกับปุ้ยคาชีคาเลต้องขอ จบ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ